วิทยายุทธขั้นสูงวิชาตัวเบาล้ำเลิศ
พ่อข้าเป็นแม่ทัพอัศวินดำเย่เหยียน
อ้าว ใครจะกล้ายุ่ง
ระบำ
ทุกท่านมาดูแล้ว สตรีผู้นี้หน้าตาสะสวยใช้ทำงานได้เหรอ
สวยด้วยเหรอ โอ้โห อุ้ยน่าประมูลน่าประมูล
ราคาเริ่มที่สามสิบตำลึงเอา
งานนี้ข้าสู้ไม่ถอย
เริ่มประมูลกัน
สู้ไม่ไหวหรอก
จะมาแข่งข้านะ
ตอนนี้มีใครประมูลหรือไม่
ข้าทุ่มสุดตัว ข้าประมูลแปดสิบตำลึง
ในท่านท่านนี้ประมูลแปดสิบตำลึงข้าประมูลหนึ่งร้อยตำลึงว้าว
เกทับเห็นเห็น
ท่านนี้ประมูลหนึ่งร้อยตำลึงหนึ่งร้อยตำลึงมีใครให้มากกว่านี้หนึ่งร้อยตำลึง
รวยมาก
แบบนี้ต้องสู้
หรือไม่หนึ่งร้อยตำลึงหนึ่งร้อยตำลึงครั้งที่หนึ่ง
ไม่สู้ก็ไม่ชนะ ข้าประมูลห้าร้อยตำลึง
อะไรนะ
โอ้โห
ห้าร้อยตำลึง
รวยเกิน
ตายอดตายอยากรวยมาจากไหนขิงมากๆรวยขอโทษ
นายท่านนี่แน่นอนจริงๆแค่ทาสคนเดียวท่านยอมจ่ายถึงห้าร้อยตำลึงข้านับถือท่านจริงๆจากใจผู้อื่นเขายินยอมท่านเกี่ยวอะไรด้วย
บารมีผุผ่อง ใช่ใช่
นายท่าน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 แค่เห็นท่านก็รู้เลยว่าเป็นมหาเศรษฐี ท่านวางใจได้คงไม่มีใครให้มากกว่าท่านแล้วแหละ
รวยจริงอ่ะ ยกให้ท่านเศรษฐีไปเลยเคาะไปเลยไม่มีใครรวยกว่านี้
ข้านั้นขอแล้วนะห้าร้อยตำลึงครั้งที่หนึ่ง
หนึ่งพัน
แล้ว
ห้าร้อยตำลึงครั้งที่สอง
ตำลึง
มีรวยกว่านี้อีกเหรอ
โอ้หนึ่งพันตำลึง
โคตรจะรวย
รวยเหลือ
โอ้โห
เลย
เกินอ่ะ เขาเป็นใครอ่ะ
พวกเจ้าได้ยินหรือยัง
รวยรวย
คุณชายของพวกเราบอกว่าเขาจะจ่ายหนึ่งพันตำลึง พวกเจ้าจ่ายไหวเหรอ
ไหว
คุณชายเราจะจ่ายด้วยเงินหนึ่งคันรถมา
มาเร็ว มา พวกเจ้าจ่ายไหวหรือข้าไหว คนที่มีเงินมากกว่าคุณชายข้าจะมีใครอีกอย่างนั้นหรอ <laughs> มีเงินเป็นคนไร้อนาคตก็มากข้าเป็นคนชั้นสูงของเมืองนี้ ทั้งยังเป็นจอมยุทธอาณาพิภพระดับหก ของสำนักกวางขาว <laughs> เจ้าเด็กน้อย เจ้าเป็นใครกัน วันนี้จะให้เจ้าได้รู้ความเก่งกาจของข้า แบบนี้ต้องลี้ภัยด่วน วิทยายุทธขั้นสูงวิชาตัวเบาล้ำเลิศ
พ่อข้าเป็นแม่ทัพอัศวินดำเย่เหยียน
อ้าว
ร่วงซะงั้น
ใครจะกล้ายุ่ง
<laughs> เห็นแล้วใช่หรือไม่ ฮะ หากพูดเรื่องเก่งกาจที่สุดก็ต้องเป็นตระกูลเย่ของเราอยู่แล้ว
เย่ หน้าตางดงามมากจริงๆอย่างนั้นมันเป็นภรรยาข้าแล้วกัน
คุณชาย
หืม
คุ้มค่าแล้วครับ
<laughs>
มีเงินแล้วเลิศเลอนักเหรอ
หืม
อืม
เจ้าไม่ได้ยินเหรอข้าจ่ายเงินไปถึงสองรถม้าเลยนะถึงซื้อเจ้ามาได้เจ้าไม่ได้ราคาถูกสักนิดนะฮะ
คุณชาย ข้าขอร้องท่านล่ะ ข้าจะขายร่างกายให้ท่านแค่สองปี ในสองปีนี้ท่านจะให้ข้าทำอะไรก็ได้ หลังสองปีท่านโปรดให้เงินข้าสักก้อน ข้าต้องการสอบเข้าสำนักกวางขาว
ฮะกล้าหาญ ขายตัวเพื่อการเรียนได้ยินหรือไม่ <laughs> พูดต่อสิ
พ่อแม่ข้าต่างหิวตาย มีแค่การเรียนวิทยายุทธที่สำนักกวางขาวเท่านั้น ถึงจะกลายเป็นจอมยุทธอาณาน้ำพุวิญญาณได้ ใช้ความสามารถของตนเอง ค่อยๆไต่เต้าจนกลายเป็นชนชั้นขุนนาง
อืม อืม แม่นางถ้าวันหน้าเจ้าติดตามคุณชายของเราก็ร่ำรวยไปตลอดชีวิตเหมือนกันไม่ใช่หรือ
ข้าบอกแล้วว่าจะใช้ความสามารถของตนเอง
เจ้า คุณชายขอรับท่านดูสิ
เป็นตัวเองดีข้าชอบอืม